สวัสดีครับมาพบผมอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองครับวันนี้ผมพามาดูนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านบนผมเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์340 วัตต์1แผ่นเป็นแผงรุ่นเก่านะครับแผ่น โพลีนะครับอยู่ด้านบนนี้เลยครับ ส่วนด้านล่างที่เห็นปั๊มน้ำนี่นะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำขนาด 24 โวลต์นะครับผม150 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับน้ำท่อ4 หุนนะครับ แรงดันน้ำประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2แล้วนะครับนี่นะครับ แรงดันน้ำเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับเชิญนะครับ อันนี้คือน้ำนะครับท่อ4 หุนนะครับ นี่นะครับ ท่อ4 หุนแรงๆเลยนะครับนี่นะครับผม กับแผงนี้1แผงนะครับนี่ให้ดูแผงด้านบนนะครับ340 วัตต์นะครับขนาด50 คูณ 1 เมตรนะครับความกว้าง1 เมตรนะครับส่วนด้านนี้50 เซนนะครับ โอเคนะครับ ก็จบสาธิตนะครับเพียงเท่านี้นะครับการต่อใช้งานไม่ยากนะครับ บวกกับลบต่อเข้าไปในขั้ว MC4 นะครับมาดูนี่นิดนึงครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ แค่นี้ใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับ กับระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ สวัสดีครับ